อันนี้สิบพฤศจิกาหกหกต้นเลยมีต้นพันธุ์ขายนะครับมีต้นพันธ์จำหน่าย2ปีสิเดือนติดลูกสองปีสิเดือนติดลูก ต้นเลย,เ,ยเรามีต้นพันธุ์จำหน่ายครับติดต่อเข้ามาได้สองปีกว่า,วาติดลูกต้นตเตี้ยลูกจต้นตเตี้ย ลุกนิดหนึง่งลุกหน่อยลุกหน่อยฝนตกดีเนี่ยลุกทุกต้นมีทุกต้นนะครเนี่ยมีทุกต้นครับลูกแต่จะ,จะมากจะน้อยนะ เป็นอยู่ที่ความสมบูรณ์น้ำปุ๋ยสนใจติดต่อต้นพันธุ์ก็มาได้นะครับทางเฟซบุ๊กนี้เลยครับขอบคุณครับ